นานๆทีถึงจะเข้าครัวกับเขาสักทีหนึ่งเนาะพอดีอยากจะเจียวไข่อะค่ะ แต่ว่าน้ำมันพืชก็ด้านมาหมดโอ้ยไม่รู้ว่าทำไมต้องมาหมดวันนี้ด้วยเนี่ย แล้วทีนี้จะเจียวไข่ยังไงดีคะ วันนี้เรามีวิธีค่ะ ตามมาดูค่ะ
Sixty-five, baby, let's go.
กลิ่นหอมมะพร้าวขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้ไข่เจียวแบบ หอมมะพร้าวมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะไข่เจียวที่เราใช้น้ำมันมะพร้าวมาแทนน้ำมันพืชนะคะ เห็นไหมคะว่า มันจะหอมกลิ่นมะพร้าวนะคะ ไข่เจียวของเราอ่ะ มันมีกลิ่นมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย